เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้าน อ่าเรียกก็เป็นบ้านพักห้องพักแล้วกันนะครับ มีทั้งหมด หก ห้องนะครับ บนพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับ นี่นะครับ เป็นห้องพักนะ ซื้อไปประกอบกิจการเลยนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนครับ ตรงนี้ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ด ตารางวาโฉนดครุฑแดงนะครับ พิกัดอยู่หลังวัดหนองตาสามนะครับ ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทองครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ แค่ที่ก็คุ้มแล้วนะครับ วิวด้านหน้านะครับ เป็นคลองครับ คลองน้ำ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ครับ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลธนบุรีอู่ทองแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้วัดหนองตาสาม สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ใกล้ตลาด ใกล้อำเภอ ใกล้โลตัสแค่ สองถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตรงนี้อยู่ในตลาดเลยนะครับ ในตัวอำเภอ ไม่วุ่นวายด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับ ผู้คนนิยมมาหาห้องพักบ้านเช่าที่นี่นะครับ ผู้ชม ผู้ชมที่ อ่า ทำงานในตลาดนะครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ แปลงนี้ครับ ซื้อไปแล้วรวยนะครับ มีรายได้เข้าได้เลยครับ ติดถนนครับ ติดเสาไฟฟ้า มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินด้วยนะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของเลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ